สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูค่ะ แต่เราแค่มาจอดรถนะคะ เราจะไปกิน เราจะไปกินผัดไทยท่ายางกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะจากศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ประมาณสามเก้าเราก็มาถึงผัดไทยท่ายางกันแล้วค่ะ ก็ทางเรานะคะได้สั่งผัดไทยที่เป็นแบบ best seller ของที่นี่นะแล้วก็มีการสั่งสั่งอะไรผัดไทยขอไข่ซึ่งไม่มีในเมนูนะคะ ไม่ต้องสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าหน้าตาของน้องผัดไทยนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เออ น้องยูเหมือน
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าน้ำข้ามภพค่ะ
I don't think I'll feel it when I hit the ground.
แล้วอันนี้จะป้อนไงเธอ
ก็ป้อนกับมือเลย
ไม่เอา
ลองลองเขามีที่ให้ล้างมือล้างสบู่
มาแล้วกัน
เธอเขามี
เธอเธอลองทำให้หน่อย แย่
In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming.
อุ้ยเหมือนอยู่ฮาลองเบย์เลยอ่ะนึกว่าอยู่เวียดนามตายแล้ว นี่แหละ คือรายการเที่ยวที่ไทยแต่อยู่ไหนไม่รู้
พี่เด้งเหรอ
รายการเที่ยวทั่วไทยแต่หัวใจอยู่กับเธอเฮ้ย
I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day.
เหม็นน้ำมันสัตว์
ที่นี่นะคะขับ เอ ที วี สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคัน เขาบอกว่าปกติเขาจะปล่อยน้ำก็คือออกมาจะไม่ใช่สภาพอย่างนี้ ก็จะเปียกๆปอนๆหรือโคลนนิดหน่อยนะคะ แต่ทางทรหดดีค่ะ รู้สึกว่าประทับใจใน first time ครั้งแรกที่ได้ เอ ที วี ค่ะ
Like day by day. You're the only sunset that I'll never forget. Red and orange sorbet, like it is the best yet. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day.
I'm all up in the clouds.
มองเห็นข้างนะคะ นั่นไง
My name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. Hey. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางของแก่งกระจานนะจ๊ะ ปลายทางมันคืออะไรนะอ๋อนี่มันคือแม่น้ำปีบูรานหรือว่าปานบุรีนั่นเอง
อันนี้มันไป
ก็เป็นแม่น้ำอยู่ แล้วมันก็จะไหลเป็นแหล่งลำธารไปแล้วก็เดิน ปลายทางมันคืออะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
ไม่รู้อะ
มันจะมาอยู่ในน้ำรอง
โค้กไง
อ๋อมันอยู่ตรง
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่
แคมป์ใหม่แก่งกระจานค่ะ
แคมป์ใหม่แก่งกระจานนะฮะ บรรยากาศน่ารัก
ก็คือเราตามมาจากรีวิว ก็คือเห็นใน Facebook เห็นเพื่อนมา ก็เลยว่า เอ้ย มันน่าจะดูโอเค ก็เลยจองกันมาค่ะ โดยที่นี่นะคะ จะมีที่พักหลายแบบค่ะ คุณสามารถเอาเต็นท์ของตัวเองมากางได้ ก็จะเสียค่ากางเต็นท์สองร้อย
อืม
สองร้อยบาท หรือว่ามีเต็นท์ให้เช่า
โอเค
แล้วก็มีกระโจม กระโจมก็จะนอนได้สี่คน แล้วก็มีบ้าน มันเรียกว่าอะไรอะ แต่จริงๆอะ ที่เนี่ยเขาจะมีให้พายคายัก แต่ว่าเทศกาลโควิด หรือไม่ใช่เทศกาล สถานการณ์โควิด หรืออะไรก็ไม่มีคายัก มีใครอยู่ในน้ำเลย เป็นยังไง อ๋อ ข้าวเย็นของเราคือหมูกระทะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมูกระทะน่ากินแค่ไหน
แต่ก่อนที่เราจะไปกินหมูกระทะนะฮะ อย่าลืมกดไลค์
อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ ทางด้านล่างนี้ด้วยนะคะ
channel อะไรไม่รู้ครับ
ไม่มี channel ด้วยตอนเนี้ย
<laughs>
อย่า
เป็นอะไร
อะไรไม่รู้เข้าตาค่ะ อย่ามาช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ
จริงค่ะอ๋อแต่ว่า <laughs> สะดุดรัก
โอ๊ย โอ้
ฝุ่นค่อนข้างเยอะนิดนึงทุกคนก็ต้องทำใจนะจ๊ะ แต่ว่าก็จะได้บรรยากาศที่เนี่ยตื่นมาก็อย่างเงี้ย อันนี้เป็นห้องไม่มีแอร์ใช่ปะออกยัง
น้ำตาไหลเลย ยังไม่ออกหมายถึงว่า
แกเป็นอะไรอ่ะ
เสียใจค่ะ พอรู้จักกับคนอย่างนั้นภูมิคือแบบต้องร้องไห้เลยอะค่ะ
เสียใจแต่เธอ
แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยคืออะไรคะ ที่นี่นะคะมีไผ่ทอง ก็คือว่าจริงๆอะที่เนี่ยขับมาลึกอยู่พอสมควรแต่ว่ามีไผ่ทอง ความเศร้าคือไม่มีรสกะทิโอ้ยเป็นไปได้ยังไง ขอกินด้วย มีเหลือเผือกกาแฟชาเขียวโกโก้ แต่เพิ่งเคยกินค่ะรสเผือกคล้ายรสกะทิมากเลยค่ะ แต่มันจะมีความหวานมากกว่ารสกะทินิดนึงในตอนนี้ก็คือพระอาทิตย์มันเริ่มหายไปจากภูเขาแล้ว
You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world.
อันนี้มื้อเช้า เราก็มากินกาแฟกันที่ริมทะเลจะสนับสนุนกาแฟด้วยอะไรนะ รวมเวลาอะไรวะปีกวิเวก
ปีกวิเวกผิดไปหมด
กาแฟน่าสนใจมากนะครับ ใช้จุดเด่นของเมืองเพชรบุรีมาชงกับกาแฟก็คือไอ้มะพร้าวนั่นเองก็เป็นน้ำตาลตะโนดส่วนใหญ่ ก็เจ๋งดีนะฮะ กาแฟทุกอย่างใช้เป็นนมสดแล้วก็น้ำมะพร้าวไปชงกาแฟเจ๋งดีอร่อยดีเจ๋งดีเจ๋งดี
คุณตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ชายหาดชะอำครับชะอำแกงส้ม
เอ้ยมันจะอบเบอร์
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
ดำเนินรายการต่อสิ
อันนี้คือลูมิ นัสเจอร์นี่ของผมนะ
There must be something about her features.
ครับ
You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise.
นี่ แล้วมันถอยหลังอะมันไม่เดินหน้า
Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know.
นี่มันเป็น museum นะครับ
She's a Mona Lisa.
museum
Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper
อ๋อ นี่มีพระใช่ไหม
once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
Let me paint a picture. I see they don't understand.
คือบนเนี้ยมันก็จะเป็นทางขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาทางลงไป cable car นะคะ เหนื่อยมากเหนื่อยอยู่นะคะ ก็เป็นจริง ๆ มันก็เป็นทางที่มันก็เดินสะดวกแหละค่ะเนี่ยมอเตอร์ไซค์สามารถขับขี่ได้ แต่ว่ามีความชันอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง แนะนำคนที่จะมานะคะ ก็อย่าลืมมีน้ำมีน้ำแล้วกันค่ะมีน้ำติดตัวไว้นะคะ เพื่อดื่มแก้กระหายนะคะ เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยเด้อ
แต่ว่านั่นแหละสนุกดี
ถูกนี้จริงๆมีวัดด้วยแต่ไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่ามันต้องขึ้นไปฮะ
เออซึ่งทำไม คนเราไม่ค่อยรู้นะมันว่าแบบเยอะขนาดแบบใหญ่
อืมจริง
ตื่นเต้นมากเหมือนแบบคนน่าจะขับมันเป็นทางผ่าน
อืมแต่ว่า
ใครผ่านก็จะเห็นนะที่แบบว่าวิ่งไปเข้าไปชะอำหัวหินอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าเจดีย์อยู่บนเขาอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่คิดว่าคืออาจจะนึกว่ามีแค่เจดีย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
คือรู้เออนึกว่าแบบมีเจดีย์แบบอาจจะมีวัดมีอะไรเล็กๆแต่มันโหใหญ่ใหญ่เลย
แต่จริงๆมันมี museum จ้า
อืมยิ่งใหญ่
วิวก็ดี
อ๋อต้องเช้าเช้านะ
ตอนนี้ร้อน อ๋อ
นั่นแหละครับตอนเช้าสวยมากแต่เข้ามาไม่ได้
แต่ไม่เปิด <laughs> ชอบวะ
แล้วตอนเย็นก็คงจะสวยพระอาทิตย์ตกดินแต่เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าถึงแค่สี่โมงป่ะปิดสี่โมง
ใช่เป็นสี่โมงเวลาราชการอ่ะแบบเจ็ดแปดโมง
Once you get to meet her, she's a Mona Lisa.